นายหน้า TikTok TikTok แจกคูปอง boost วิว 100,000 วิว แค่ใช้แฮชแท็กสงกรานต์2567 ขั้นตอนเป็นอย่างไร พาไปทำกัน ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ นายตุ๊ก Infinity 88 นะครับโนหนึ่งกันให้ในห้าแบบตรงไปตรงมานะครับ ก็วันนี้เนี่ย อยากจะบอกกันเพื่อนว่า TikTok เขามีกิจกรรม boost วิวอีกแล้วครับ ใครที่อยากได้เพื่อน ใครอยากได้ยอดวิว แต่เขามีเงื่อนไขนะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างใน ก่อนจะไปเริ่มต้นฝากแชร์คลิปนี้นะครับ เพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ให้กับเพื่อนๆเรา แล้วก็ฝากใครที่ยัง ทำนายหน้า TikTok ไม่เป็น ใครที่ยังไม่มีค่าการมองเห็นฝากซีรีส์แก้กรรมช่องพังนะครับ และก็ฝากซีรีส์ขายได้ทุกวัน ใครช่องพังนะครับ ใครช่องพังแลกเพื่อนมาต้องรีบไปดูซีรีส์แก้กรรมนะครับ ไม่งั้นไม่มีค่าการมองเห็นนะ แล้วก็ต้องไปดูใครอยากขายได้ทุกวันก็ไปดูซีรีส์ขายได้ทุกวันนะครับ มี2ซีรีส์นี้ไว้ รับรองเพื่อนๆจะไม่ผิดหวังอ่ะไปเริ่มต้นคูปองบูวิวกัน ตรงนี้ให้เพื่อนๆหาข้อความตรงนี้นะที่เขียนว่าร่วมเล่น challenge สงกรานต์กันได้แล้วนะครับ ก็คลิกเข้าไป เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ให้เลื่อนลงมาล่างเลย เพื่อนๆจะเจอคำว่าคูปองเห็นไหมคูปอง TikTok คลิกครับ นี่แล้วเจอคำว่าร่วมกิจกรรมคลิกครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีคำว่าเข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งเขาเริ่มให้เราเล่นวันนี้ก็คือวันที่3นะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าคูปอง boost วิวเนี่ยมันมีเงื่อนไขของเขา ถ้าเราเข้าเงื่อนไขเนี่ยนะครับ ของคูปอง boost วิวเนี่ยมันจะผ่านโอเคไหมนะครับ ซึ่งเขาจะให้เราทำก็คือจะมีก็คือใส่แฮชแท็กสงกรานต์2567นะครับ การทำคูปอง boost วิวเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดนะครับ5ระดับเนาะมี3วิดีโอ6วิดีโอ9วิดีโอ12วิดีโอแล้วก็15วิดีโอเนาะตามเงื่อนไขที่เขาเขียนเอาไว้ นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะเขียนว่า กดเข้าร่วมเห็นไหมครับ ใส่แฮชแท็กนะครับ ตรงนี้แล้วก็เขาจะเขียนไว้ว่านะครับ ต้อง อะไรอะวิดีโอต้องมีความยาว15วินาทีขึ้นไปนะครับ แล้วก็มียอดเข้าชมมากกว่า 1,000 เห็นไหมตอนนี้เขาเขียนละเอียดมากขึ้นก็คือ ต้องมี15วิแล้วก็มีผู้เข้าชม 1,000 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะได้รับรางวัลเนาะ หลักเกณฑ์ตามนี้อ่ะโอเค เสร็จแล้วเราก็ คลิกตรงคำว่าสมัครสมาชิกตอนนี้เห็นไหมครับ คลิกเลย ระบบเนี่ยก็จะเคลื่อนเข้ามาตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ไปกดสร้างวิดีโอได้เลยนะครับ ระบบก็จะพามาหน้าให้เราสร้างวิดีโอแล้วก็ทำวิดีโอนะครับ พอหลังจากนี้ก็ทุกครั้งนะที่เราทำวิดีโอก็ให้ใส่แฮชแท็กสงกรานต์2567นะอ่ะเดี๋ยวไปทำวิดีโอก่อนนะครับ อ่ะเห็นไหมครับพอเราตัดต่อคลิปเสร็จนะครับ มันจะมีคำว่าแฮชแท็กสงกรานต์2567 ขึ้นมาให้เราอัตโนมัติเลย แต่ถ้าของใครไม่ขึ้นเนี่ยให้ใส่แฮชแท็กสงกรานต์2567 ให้ใส่เอาไว้เป็นอันดับแรกเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยแฮชแท็กกระแสของสินค้าของคุณหรือว่าหรือว่า ช่องคุณทำเกี่ยวกับอะไรนะครับที่เหลือคุณก็กดโพสต์ไปได้เลยโอเคไหมนะครับ อ่ะไปยังไงกันบ้างครับลองทำกันดูนะใครทำแล้วติดอะไรยังไงก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้แต่ต้องตามเงื่อนไขเขาด้วยนะครับก็ขอให้ทุกคนได้คูปองบูสวิวแล้วก็อย่ามัวแต่ไปแลกเพื่อนโยนเหรียญครับตอนนี้มันเป็นเวลาที่เราต้องใช้ตัวเองเนี่ยทำกิจกรรมและเพื่อให้ได้บูสวิวมาแล้วค่ากลางเห็นจะมาเพื่อนจะมีนะครับ ฝากแชร์ด้วยและติดตามช่องตุ๊กด้วยนะครับ